สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายและสาธิตวิธีการใช้หรือลักษณะต่างๆของเลื่อยหางหนูนะคะ เลื่อยหางหนูเป็นเลื่อยที่ใช้สำหรับตัดวัสดุที่เป็นแผ่นบางๆ เช่น แผ่นยิปซี หรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ นอกจากนี้ยังใช้ตัดชิ้นงานที่เป็นแนวโค้งหรือวงกลมได้ดี และวิธีการใช้คือ เลื่อยหางหนู คือ จับด้ามเลื่อยให้กระชับมือ แล้วออกแรงเลื่อยไปตามแนวที่ต้องการ ลักษณะของเลื่อยหางหนู เป็นเลื่อยขนาดเล็ก มีใบเลื่อยยาว ปลายแหลม และคม เหมาะสำหรับเลื่อยตัดชิ้นงานที่เป็นแนวโค้งวงกลม และลวดลายต่างๆ รวมถึงการเจาะแผ่นฝ้าหรือผนังยิปซัม นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้ตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆ หรือกิ่งที่เลื่อยขนาดใหญ่เข้าไม่ถึงอีกด้วย วิธีการเก็บรักษา จัดเก็บในที่ที่แห้งและปลอดภัย เพื่อป้องกันความชื้นและสนิม หากพบว่าชำรุดควรซ่อมแซมทันที และไม่ควรโดนน้ำ เพราะอาจจะเกิดสนิมได้